การจัดประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริ จันทร์เสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้ เป็นรายวิชา ภาษาไทย การเขียน เรื่องการเขียนพยัญชนะหัวล่างออกนอก กิจกรรม ฝึกคัดเขียนลีลามือพยัญชนะ ว ร พ การเขียน การเขียนคือ การเตรียมความพร้อมด้านการเขียนด้วยแบบฝึกคัดเขียนลีลามือสำหรับเด็กวัยเริ่มเรียน นั้นเป็นประสบการณ์สำคัญที่จะช่วยส่งเสริม พัฒนาการทางด้านร่างกายให้เป็นไปอย่างมีระบบตามช่วงวัยของเด็กๆ การส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมือไม่เพียงแต่จะพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือให้แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือให้ทำงานสัมพันธ์กัน จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กได้รู้วิธีการเขียนพยัญชนะที่ถูกต้อง เพื่อให้เด็กเขียนพยัญชนะไทยหัวล่างออกนอกได้แก่ ว ร พ ได้ถูกต้อง เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฝึกคัดเขียนพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอกนะคะ เด็กๆ ทราบไหมเอ่ยว่าพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอก มีกี่ตัวคะเด็กๆ มีทั้งหมด 3 ตัว เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัววอแหวนนะคะเด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันเลยนะคะ ตัวรอเรือ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่3กันนะคะ ตัวพอสำเภาเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆ นะคะว่า พยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอก ตัวที่1คือตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ทราบคำตอบแล้ว เด็กๆ ก็ตอบแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะทีนี้คุณครูก็มีคำถามอีกแล้วนะคะว่าพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอกตัวที่สองคือตัวอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆรู้คำตอบแล้วเด็กๆก็ตอบแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีคำถามอีกแล้วนะคะว่าพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอกตัวที่3คือตัวอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆก็ส่งคำตอบพร้อมคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกเขียนพยัญชนะหัวล่างออกนอกตัวที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าตัวอะไรคะเด็กๆตัววอแหวนนี่เองเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆก็ชูนิ้วชี้ไปกลางอากาศเลยนะคะเดี๋ยวมาเขียนพร้อมคุณครูกันเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าลูกศรตัวที่หนึ่งให้เด็กๆนะคะ ลากเป็นวงกลมเป็นหัวกลมเลยนะคะเด็กๆทีนี้2ให้เด็กลากตรงขึ้นไป3ลากเฉียงขึ้นไป4ลากเฉียงลงมาเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเขียนกันอีกรอบนึงนะคะ1ลากเป็นหัววงกลมเลยนะคะ2ลากตรงขึ้นไป3ลากเฉียงขึ้นไปข้างบน4ลากเฉียงลงมาเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆหยิบแบบฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะแล้วเปิดไปที่หน้า 40 นะคะตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้าที่ 40 ขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆทีนี้เด็กๆนะคะก็ได้ดูวิธีการเขียนของคุณครูแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะเขียน ตัววอแหวนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งตัวนะคะเด็กๆคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆก็ลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเขียนพยัญชนะหัวล่างออกนอกตัวที่สองกันนะคะเด็กๆเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าตัวอะไรคะ ว้าวติ๊กตอกติ๊กตอกตัวรอเรือนี่เองเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆก็ชูนิ้วชี้ไปกลางอากาศเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมคุณครูการกันเลยนะคะ หนึ่งเด็กๆเห็นลูกศรตัวที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะให้เด็กลาก หัวเป็นวงกลมเลยเด็กๆเห็นไหมคะ2ลากตรงขึ้นไป 3 ลากเฉียงไปด้านซ้าย 4 ลากเฉียงขึ้นไปข้างบน 5 แล้วก็ลากเฉียงลงมา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาเขียนกันอีกรอบนึงนะคะ 1 ลากหัวให้เป็นวงกลมเลยนะคะ 2 ลากตรงขึ้นไป 3 ลากเฉียงมาด้านซ้าย 4 ลากเฉียงขึ้นไปข้างบน 5 ลากเฉียงลงมา เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยหน้าที่ 38 มาเลยนะคะ ตามตัวอย่างของคุณครู เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆก็หยิบใบงานหน้าที่ 38 ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนตัวรอเรือกันนะคะ เด็กๆก็เห็นวิธีการเขียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งตัวนะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวรอเรือที่เหลือเด็กๆลงมือทำเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอกตัวที่ 3 กันนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ย ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ อ๋อ ตัวพอสำเภานี่เอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆชูนิ้วชี้ไปกลางอากาศเลยนะคะ แล้วก็มาเขียนพร้อมคุณครูเลยค่ะ เด็กๆเห็นลูกศรตัวที่1ไหมคะ ให้ลากเป็นวงกลมเลยนะคะ เป็นหัวกลมเลย 2 ลากตรงขึ้นไป 3 ลากตรงมาทางซ้ายเป็นปากไก่ 4 ลากเฉียงขึ้นไป 5 ลากเฉียงลงมา 6 ลากตรงลงมาเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะคะ 1 ลากเป็นหัวกลมวงกลมเลยนะคะ 2 ลากตรงขึ้นไป 3 ลากตรงไปทางซ้ายเป็นปากไก่ 4 ลากเฉียงขึ้นไป 5 ลากเฉียงลงมา 6 ลากตรงลงมาเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยหน้าที่ 35 ขึ้นมาเลยนะคะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบใบงานหน้า 35 ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ คือตัวพอสำเภา เด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง 1 ตัวนะคะ ตัวพอสำเภา ส่วนที่เหลือเด็กๆก็ลงมือทำกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถเขียนพยัญชนะที่มีหัวล่างออกนอกได้ถูกต้อง เด็กๆให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถาม ส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ผู้ปกครองทำแบบประเมินความพึงพอใจผลงานของผู้เรียน และนำมาส่งกับครูประจำชั้นด้วยนะคะอันหนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียน จะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย